คือแบบ ตามเท้าเลยลงเลยนะครับ อย่างนี้เลยหล่อๆอย่างนี้เลยแพทไปเลยนะครับ เอาแบบราคาประมาณ Fortuner ไหม เอาไปหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะเอาไปเลยนะราคานี้เป็นตัว เอ็กซ์ สาม นะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม นะเป็นตัว สองจุดศูนย์ X Drive นะครับมาพร้อมกับ Mac Wide Spoke นะสีนี่เดิมเคยมีอุบัติเหตุเลยสีไม่เคยเคลียร์เลยริ้วรอยมีตามที่ไลฟ์ให้ดูนะประมาณนี้เลยรถสวยมากเป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วนะฝาท้ายเนี่ยสามารถเตะเปิดได้เตะปิดได้นะมาพร้อมกับยางรันแฟตสวยมากๆคันนี้หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ให้แบบพิเศษสุดๆเลยสำหรับราคานี้แป๊บเดียวนะแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งปีนะครับรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลรับประกันช่วงล่างอีกหกเดือนนะครับซื้อวันนี้พฤษภาค่อยผ่อนหรือจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีก็ได้นะครับนี่เลยประมาณนี้เลยหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เอ็กซ์ สาม ปี สิบห้าจดสิบหก นะสวยมากสวยจริงๆคันนี้ขับสนุกมากเป็นเกียร์ไฟฟ้าแปด speed นะครับดีเซล สองพัน ยางนี่ปี ยี่สิบ ใช้ยาวไปเลยนะครับพร้อมแม็ก wide spoke ของ บี เอ็ม นะครับขอบ สิบแปด ภายในนี่ก็เดิมนะครับมี cruise control มีมีเอ่อ paddle shift ให้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแปด speed นะครับขับสนุกเพลินมากๆเบาะใหม่เอี่ยมเลยไม่มีแตกไม่มีไม่มีย่น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ เอ แซด ซี สวยๆสีเต็มเฉพาะสีเนี่ย หกหมื่น นะครับถุงลมพร้อมกล่อง stand เวอร์ชันห้าเนี่ยแสนกว่าบาทแล้วนะครับถุงลมกับกล่องนะยังไม่รวมกับเทอร์โบนะคันนี้ของแต่งเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สองแสน กว่าแล้วคือพูดง่ายเหมือนก็ได้รถฟรีไปเลยอ่ะนะข้างหน้านี่คือตกแต่งมาด้วยไฟโปรเจคเตอร์สวยมากๆจริงๆนะพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีเอาไปเลยนะคันนี้แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งปี สุดๆคันนี้นะครับ สองแสนหกหมื่น เก้าพัน บาทโอ้โห ต้ายาริสปี สองพันสิบเจ็ด นะตัวนี้ หนึ่ง สอง อี นะผมจะเปิดให้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะไปดูเลยนะโตต้ายาริส หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะภายนอกเนี่ยตกแต่งเป็นงานเพียวหมดเลยนะทั้งประตูฝาหลังแก้มฝากระโปรงนี่เป็นของอากานะนะภายนอกนี่เป็นสีชมพูนะชมพูดำเนาะดูแบบดุดันดูแบบเหมือนจะหวานก็ไม่หวานนะเหมือนจะแบบว่าคือได้ความเซ็กซี่ได้ความเท่ไปในตัวด้วยนะแล้วก็มาพร้อมกับแม็ก ที สามสิบเจ็ด นะเป็นสีน้ำเงินนะ มาพร้อมยางฮันคุกนะภายในก็จะตกแต่งด้วยเบาะบายคู่หนึ่งเลยนั่นกูพูดถึงภายในก็ไปส่องไฟ ภายในนะก็จะเป็นเบาะบายนะนี่นะข้างหนึ่งหลังแข็งอีกข้างหนึ่งเป็นตัวธรรมดานะหน้าบนคอนโซลเนี่ยที่เห็นอะไรแยะนี่คือรอบตัดเกียร์ทุกอย่าง Defi ขึ้นให้ครบหกตัวจัดเต็มให้ แซด ดี ให้หนึ่งตัว shift light ให้หนึ่งตัวนะรถคันนี้นี่แบบแอลเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะขับอย่างเดียวนะดูดิจัดให้หมดแล้วเติมน้ำมันแล้วก็ผ่อนหน่อยแล้วกันแล้วไม่ผ่อนเดี๋ยวไฟแนนซ์มายึดนะคือคันนี้แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยหนึ่งปีเต็มๆนะซื้อวันนี้ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่างให้อีกหกเดือนแล้วกันแถมให้สุดๆไปเลยซื้อสดไม่ไม่มีแวตเนาะส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะใครอยู่ที่ไหนเซ็นได้หมดนะโทรบอกมาเลยว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงผมให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงที่เลย Ford นะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับเป็นตัว Hi-Racer นะเป็นหนึ่งรุ่นย่อยที่น่าสนใจมากของ Ford เป็นสี่ประตูตัวสูงนะครับคันนี้ปีสองสีเดิมรอบคันเลยคันนี้สีเดิมรอบคันเลยไม่มีชิ้นไหนที่ทำสีเลยนะมีดัดแปลงสภาพก็คือแค่เปลี่ยนล้อนะจากล้อเดิมเป็นล้อยี่สิบเป็นล้อเวลยี่สิบแค่นั้นนะข้างในก็เครื่องเสียงเดิมภายนงภายในอะไรเดิมหมดนะไฟนงไฟหน้านี่น็อตไม่ขยับเลยดีกว่าเอาง่ายๆคันนี้น็อตไม่มีขยับเลยขยับอย่างเดียวคือน็อตล้อนะสุดยอดที่สุดแล้วถ้าใครหาอยู่นะคันนี้นะนางฟ้าเลย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเอง จบจบเลยซื้อวันนี้พฤษภาค่อยผ่อนนะและที่สำคัญนะรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะพิเศษกว่านั้นนะแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่พอรับประกันช่วงล่างอีกหกเดือนเอาไปเลยคือขับอย่างเดียวอะถ้ามีปัญหาเข้ามาหาผมเลยจบนะเพราะว่าทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งช่วงล่างรับประกันได้หมดแล้วลูกค้าใช้ไปเถอะนะครับรถอะที่กล้ารับประกันขนาดนี้ไม่ใช่เพราะว่าการตลาดนะเพราะผมมั่นใจนะว่ารถผมอะ คุณภาพ นะครับสวยแล้วถูกที่สุดในประเทศไทยมีที่นี่เดียวนะครับรถบ้านมาร์เก็ตโอเคมา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะไปดูเลยนะ Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด เอส นะคันนี้นะเป็นสีดำสีเนี่ยไม่มีต้องทำมาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบแปดนะเป็นล้อแม็กเดิม Honda นะสีเทากันนะเป็นล้อแม็กชุดแต่งโมโรนะสวยมากเป็นสีเทากันเข้ากับตัวรถมากๆส่วนภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับมีแอร์แบ็กให้สองลูกนะครับวิทยุเป็นวิทยุเดิมสวยมากคันนี้สวยมากๆเลยพร้อมใช้งานเลยรถไม่เคยติดแก๊สนะซื้อสดนะไม่มีแวตนะบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลแถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งปีรับประกันช่วงล่างอีกหกเดือนนะสุดไหมสำหรับเพื่อนๆไปดูที่ไหนก็ตามนะถ้าไม่ใช่ราคานี้แพงกว่านี้นะก็ถือว่าเอ่อเป็นโชคคุณไปแต่สำหรับผมจะขายถูกกว่าที่อื่นเลย ที่อื่นไม่ว่าใครจะเห็นที่ไหนอะไรยังไงราคาไหนนะราคานี้ผมจะขายถูกที่สุดป้ายแดงหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าแล้วกันเจ็ดแสนเกือบแปดแสนอ่ะหนึ่งล้านแปดแสนแล้วกัน ปียี่สิบเอ็ดนะรถแค่ ห้าเดือนนะผมขายให้หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโหเอาไปเลยประหยัดไปเลยเท่าไหร่วะสี่แสน สามแสน สี่แสนนะครับรถป้ายแดงดีๆเลยนะครับ Legender ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะไมล์ สองพัน กิโลนะรถนี่ทั้งคัน ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยนะรถสวยมากๆเลยประกันชั้นหนึ่งก็ยังเหลืออยู่ด้วยจากห้างนะครับรถยังไม่จดทะเบียนเลยถ้าใครถ้าลูกค้าท่านเป็นมือท่านเป็นมือแรกเลยใน record เลยนะครับเพราะยังไม่ได้จดทะเบียนเลยนะมาพร้อมกล้องนี่เลยสามร้อยสิบองศาเดิมจริงๆน็อตไม่ขยับสีไม่มีทำสักชิ้นเลยนะตัวท็อปแล้วนะคือรถป้ายแดงเนี่ยก็น่าจะหายากอยู่เพราะว่า ขายดีนะครับ ขายดี รถมือสองก็ไม่ค่อยมี มาเจอคันนี้ที่แบบผมอดใจไม่ไหวเลย ผมบอกลูกค้าเลยว่า ผมขอ ขอเลยเอาเลย จัดเลยบอกเฮ้ยพี่จะซื้อวันนี้เลยเหรอ บอกครับเฮียผมซื้อวันนี้เลย ไป ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อวันนี้พฤษภาค่อยผ่อน รับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่นโล รับประกันช่วงล่างอีกหกเดือน แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงไปอีกหนึ่งปีนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตรับประกันส่งฟรีทั่วประเทศ จัดไป โอเค เบนซ์ อี สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวปี สองพันสิบ นะ คันนี้สีดำหายากมากๆเลยนะครับ มา มาพร้อมล้อแม็กขอบสิบเจ็ดยางคอนตินะ ถือว่ากลางๆ ไม่ถือว่าท็อปปีดมาก แต่ก็ไม่ได้ low เลย ภายในก็ไม่ดูแก่ดูดูหรูหราดู ดูมีสไตล์มากๆนะครับ โอเค มาเปิดราคาให้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปพาดูเลยนะ โดยรอบประมาณนี้เลย สีดำสีเต็มนะครับ เป็นตัว อี สองห้าศูนย์ รถในฝันของใครหลายคนนะ วันนี้ผมมาแล้วมาจัดให้ถึงที่เลยราคาไม่เกิน แปดแสน บาท รับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่างอีกหกเดือนนะครับ มาพร้อมแม็กขอบสิบเจ็ด ยางคอนตินะ ยางเยอรมันนะ ยางปี ปีสิบแปดนะเอ้ยปียี่สิบป่ะ ปีใหม่อยู่นะ คันนี้ยางปีใหม่อยู่นะ สีเต็มไม่ต้องทำมาแล้วนะ รถช่วงล่างเซ็ตมาเรียบร้อยแล้วเป็นเกียร์ห้า speed นะ เอ่อ daylight เป็นตั้ง เป็น เป็นหักอยู่นะ ตัวนี้ยังไม่ minor change แต่ขับสนุกเหมือนเหมือนกัน เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นไฟ เป็นไฟตัว C สวยมากๆ คันนี้สวยมากๆ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วสามารถเลี้ยวปรับได้ตามทิศทางเลยสวยมากๆนะครับ จัดให้ราคาพิเศษไปเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงไปอีกหนึ่งปี รับประกันช่วงล่างให้อีกหกเดือนนะครับ ซื้อวันนี้นะครับขับฟรีไปเลย สาม เดือน ยังไม่พอนะ หรือว่าจะเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปี ขอแค่บอกมานะครับ เดี๋ยวบอยจัดให้เลยนะครับ เลยสีเดิมๆบางคันรถไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะน็อตไม่ขยับเลยนะ พาลูกค้าดูเลย เป็นตัว บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ เป็นตัวสูง สี่ ประตู Hi-Racer นะครับ ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะ ภายนอกบอยจัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด นะครับ ออฟศูนย์นะ สเต็ป เอส ยู วี นะ สิบ ขอบ สิบแปด นะครับ ข้างๆก็มีบันไดข้างตกแต่งมาให้นะครับ ส่วนอันนี้มีการชนหลังให้ด้วย ถ้าการชนหลังไม่ชอบก็ถอดออกได้นะ สีเป็นสีน้ำตาล ตัวท็อปของมันนะ สีพิเศษของมันนะ จัดให้ไปในราคาที่แบบ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ภายนอกเนี่ย ทางห้างทางโชว์รูมเนี่ยตกแต่งมาให้โดยเป็นกระจกโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้ามจับโครเมียม บันไดก็เป็นโครเมียมนะ คือสวยมาก ในนี้แบบใหม่มาก เป็น เป็นผ้าสังเคราะห์สีดำ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่น หกพันใช่ป่ะ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันใช่ป่ะ อ่า โอเค จัดให้ไปในราคาที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะ โอ้โห เบอร์ใหญ่แล้ววันนี้ เอาใหญ่เอาโตแล้ว รถ สี่แสนขายมานะครับ คันนี้นะครับ อ่า สี่แสนเก้าพัน บาทนะ รับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่นโลนะ แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงไปอีกหนึ่งปีนะ ยังไม่พอนะ ซื้อวันนี้นะ พฤษภาค่อยผ่อน จัดเต็มให้เลย เอางี้ รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือนแล้วกัน สูงต่ำนิ่มโยนเซ็ตให้นะครับ จัดไปเลย สี่แสนเก้าพัน บาท น็อตไม่ขยับเลยนะ
Okay.
ยาวๆไปเลยนะ ภายในนี้ไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยนะ สักชิ้น องค์ประกอบข้างในส่วนควบทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะ Mazda สาม หนึ่งจุดหก V สองพันสิบ สีแดงนะครับ ตัวนี้เอาไปเลยนะครับ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีพฤษภานะ รับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี หมื่น โล รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือน แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปอีก หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวย แค่ Facebook เดียว โอเค เดินเลยนะ ถ้าเกิดพูดพูดช้าก็บอกด้วย โอเค คันนี้นะครับ Honda Brio นะ เป็นตัว สองพันสิบสอง นะ หนึ่งจุดสอง วี นะ ท็อปสุดจัดราคาให้พิเศษพิเศษไปเลย เพราะโปรโมชั่นพิเศษเลยก็คือ ซื้อวันนี้เมษาค่อยผ่อน รับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี หมื่น โล แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีนะครับ คือสุดกว่านี้ไม่มีแล้ว ราคาเปิดให้พิเศษไปเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเลยพาดูเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก เอส อี สามสิบเจ็ด นะครับ ยางฮันคุก ยางใหม่ปี ยี่สิบ เลย คันนี้ยางใหม่ปี ยี่สิบ เลย ทรงนี้ดีมาก หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ ภายนอกนี่ถือว่าจบแล้ว จบแล้ว ข้างหน้าเนี่ย ตรงข้างหน้าเนี่ย สองนิ้วหลวมๆเลย ข้างหลังนี่ สาม นิ้วสามารถขนของได้ สามารถทุกคนได้ขนคนได้หมด ภายนงภายในนี่เลี่ยม มีพร้อมกับเครื่องเสียงเป็นจอ Android มาให้เลย ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หมื่น โล รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือน แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปี ยังไม่พอ ซื้อวันนี้ ไปปลายเมษาค่อยผ่อนนะ โอเค มาดูกัน คันนี้ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบสอง เจ็ดสิบสาม นะ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาให้แบบถ้าเกิดเทียบในตลาดอ่ะ ผมว่าผมถูกสุดนะ ถูกที่สุดแล้ว ยอดมันจับได้อะเกือบล้านอ่ะ โอเค พาดูอีกทีหนึ่ง Toyota Fortuner นะครับ Auto โฟร์ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะ ถ้าจัดค่าโอนไม่ต้อง ซื้อสดไม่เก็บแวตบริการส่งฟรีทั่วประเทศ อยู่ที่ไหนก็ไปนะ ส่งให้หมดเลย สวยจริงคันนี้วิ่งด้วยเครื่องเกียร์ไม่ต้องห่วงเลย รับประกันให้อีกหนึ่งปี หมื่น โล ช่วงล่าง ถามว่าช่วงล่างดีไหมโช้ครั่วไหมนิ่มไหมย้วยไหม ผมอัดให้ผมทำให้ผมแต่งให้ได้หมดเลย ผมจัดให้เลย หก เดือน รับประกันให้หกเดือนเซ็ตจนกว่าจะพอใจเลยนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ให้พร้อมโปรโมชั่น ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีพฤษภานะครับ รับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หมื่น โลนะ แล้วก็รับประกันช่วงล่างอีกหกเดือน แถมประกันช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งปี เอาไป เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแล้วกัน เอาไป เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ เอาไปเลยเป็น Toyota Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะครับ ออปชั่นให้มาเยอะมาก มีระบบ เอ บี เอส เอ บี เอส กันล้อล็อก อี ดี บี ช่วยกระจายแรงเบรก บี เอ เพิ่มเสริมแรงเบรก วี เอส ซี ช่วยการทรงตัว ที อาร์ ซี กันล้อหมุนฟรี ที เอส ซี กันท้ายสะบัดเฮดเขานะครับ ช่วยในการออกตัวแล้วแล้วก็ที่ช่วยเวลาลงเขา คือสุดมากคันนี้เอาไป เก้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีพฤษภานะ รับประกันช่วงล่าง หก เดือน รับประกันเกียร์ให้ หนึ่ง ปี หมื่น โล แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย หนึ่ง ปีฟรีๆไปเลยนะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไป สี่แสนห้าหมื่น ประหยัดไป สี่แสนห้าหมื่น ลด สอง ปีเอง จอแล้วสามารถเล่น ซี ดี เล่น ดี วี ดี อีกด้วย แล้วก็เบาะตัวนี้นั่งกระชับกว่าระบบห้ามเบรกเนี่ยให้มาที่สี่ล้อเลยนะครับ ไฟฟ้าเบาะก็ให้มาคู่หนึ่งเลยนะครับ ปรับได้แปดทิศทาง ภาพนี้เลยสดๆนี้เลยนะ พาดูเลยนะ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า อี เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สี่ สปีด รถตลาดนะครับ คันนี้ภายนอกเนี่ยเป็นสีเทาทำมาแล้วรอบคันทำมา สี่ถึงห้า หมื่นเลย สี่ถึงห้า หมื่นเลย สีดีมากไม่มีปุ๋ยไม่มีพองไม่มีบวมไม่มีอะไรเลย คันนี้สีเต็มสีสวย มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นะ ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า นะ คือเน้นนุ่มด้วย ระบบช่วงล่างโช้คเชิร์กเซ็ตให้หมดแล้ว รับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี หมื่น โลนะ รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือนนะ แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปอีก หนึ่ง ปีนะ ซื้อวันนี้นะพฤษภาค่อยผ่อนนะ โอเค คันนี้นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจเอาเลย เอาไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ถึง สองแสน ไปพาไปดูเลย ตอนนี้อยู่กับ Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดห้า Spirit สีขาวนะ เป็นปี สองพันสิบ นะ ภายนอกเป็นสีขาว ไม่ต้องทำอะไรแล้วสีเต็มเลย พร้อมตกแต่งด้วยแม็กโปรเจกต์ดีนะครับ ขอบ สิบห้า นิ้ว หน้ายางเนี่ย หนึ่งเก้าห้า ความหนา หกสิบ มันจะได้นุ่ม ได้แน่น ได้เต็ม ไม่ดูสูง ไม่ดูขย่ง ไม่ดูขย่งเกินไป เพราะมีสเกิร์ตมารอบคัน ภายในเป็นสีครีม วิทยุ ซี ดี หก แผ่นจากโรงงาน ซี ดี เอฟ เอ็ม ยู เอส บี เอ เอฟ ได้ครบนะครับ ภายในคอนโซลนี่สวยไม่มีแตกหัก อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างข้างในไม่มีชำรุดใช้ได้สมบูรณ์ทุกๆจุดเลย คันนี้สวยเลย เอาไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆในไลฟ์นะ แถมรับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี หมื่น โลนะครับ แล้วก็รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือน มีปัญหาเอามา แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงไปอีกหนึ่งซื้อวันนี้นะพฤษภาค่อยผ่อนเอาไปเลย Civic เอฟ บี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะ สีขาวคันนี้เลย ปี สิบสอง นะครับ ผมจะเปิดราคาพิเศษไปในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย หนึ่ง ปีนะ แถมรับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี หมื่น โล รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือน ภายนอกเนี่ยตกแต่งด้วยล้อเลนโซ่นะขอบเจ็ดนิ้ว เปลี่ยนเครื่องเสียงมาให้แล้วเป็นจอ Android พวงมาลัยก็เป็นระบบ multifunction ฝั่งสามารถคุมเครื่องเสียงได้ เบาะนี่สภาพใหม่มาก อันนี้ใครหาอยู่มาเลยปี สิบสอง คันนี้